สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ก็ดีช่อง Facebook Fanpage ก็ดีนะครับพี่น้องครับผมลุงธัช Channel นะลุงธัชฮานอยลาวพี่น้องครับ ลุงธัชฮานอยลาวครับวันนี้ผมมาเจอพี่น้องของเรา ในงวดวันที่ 9 นะครับ งวดวันที่ 9 วันที่ 8 ออกไปแล้วนะครับลงให้แล้วนะครับ ในส่วน นี้ลุงธัชจะมาลงกำลังวัน นอยธรรมดานะ นอยพิเศษลุงธัชลงให้แล้วนะครับและผลเมื่อวานนะครับของนอยธรรมดาวันที่ 8 ก็ออกตามนี้นะครับอันนี้จะเป็นชุดของลุงธัชนะครับ ของเมื่อวานนะลุงธัชชี้ไปวิ่งที่3รอง9ตัวเชื่อม3902ที่ลุงธัชวงให้นะครับถ้าใครได้รับชมก็ประมาณตามนี้นะ ส่วนชุดบนนะครับพี่น้อง ออก320ก็จะถูก3ตัววิ่งตัวนี้นะครับเสียดายมากลุงธัช ให้3223ดึงมาเฉพาะตัวนี้ไม่คาดว่ามันจะมาเฉียงมาแบบนี้ได้ปกติเขาจะไม่มาแบบนี้ วันนี้ออก พาหลักมาหน่อยนึงครับออก0220เสียดายมากครับ ลุงธัชก็เน้นว่าให้เชื่อมในนี้ ส่วนล่างพี่น้องครับ ส่วนล่างลุงธัชให้วิ่ง9วิ่ง9ลอง0ออกอะไรพี่น้องครับออก98ตัวเด่น93 39 49 94ออก98 89 98นะ ก็ถูกตัวนี้นะครับ ถูก98เป็นตัวที่ไม่เด่นตัวเด่น4ตัวไม่ถูกครับและมาออก2002บนด้วย ที่ลุงธัชบอกประจำว่าเลขฮานอยจะไม่เหมือนเลขไทยไปบนไปล่างได้ถ้าใครจับทางถูกก็โอเคจับทางไม่ถูกจะ ไม่ถูกเลยครับ มาครับในส่วนวันนี้ลุงธัชจะมาลงต่อนะครับสำหรับนอยธรรมดาเนาะกำลังวัน มาครับวันนี้ได้เด่นอะไรกำลังวันลุงธัชนะ นอยธรรมดาเด่นที่สุดนะครับวันนี้ ลุงธัชให้ตัวเด่นที่สุดเป็น8นะครับวันนี้ 7นี่นะครับกำลังวันเด่นลุงทัศน์นะ7 8 9ลุงทัศน์คาดว่าต้องมาแน่ๆครับพี่น้องครับโดยเฉพาะ8นะตัวที่ลุงทัศน์ ลองไว้นะครับ ตัวเชื่อมก็คือตัวหนึ่งที่ตัวรองลงมาก็คือ7กับ8กับ9นะ พี่น้องยึดไว้เลยครับ7 8 9โอ้โหพี่น้องผิดแล้ว พี่น้องครับลุงทัศน์เขียนให้ผิดแล้วแหละ ลุงทัศน์ขอเขียนใหม่นะ ตัวนี้มันจะเป็นกำลังวันล่างครับลุงทัศน์ดูผิดนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องครับถ้าเป็นส่วนบนนะครับส่วนบนนะ901 0 9 1อันนี้เป็นบนนะครับพี่น้องนะ9 0 1 0 1 4 5เด่นและรองนะครับพี่น้องครับ4 5 6 นี่นะครับพี่น้องครับ36ครบ7ละตัวแล้วครับ คู่ชุดนะครับพี่น้องครับมาลุงทัศน์จับคู่ชุดเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ จับชุดนะครับ0440ครับ0440 044114 4114เนื้อ49 94 49 94แล้วก็59 4994 40 04 41 14 59 95 95 59 50 05 50 05 5115นี่นะครับ2 4 6 8 10 12ลุงทัศน์จะวางไว้12ตัว2 4 6 8 10 12 12ตัวแล้วครับ เลขเด่นลุงทัศน์งวดนี้นะครับพี่น้องเลขเด่นนะ เลขเด่นที่คาดว่ามันน่าจะเข้ามาคู่ชุด 2890 2890 เลขในนี้นะครับมีโอกาสที่จะมาชนพวกนี้ได้ เลขที่คาดว่ามาแน่ๆใน1ตัวในนี้2890นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมาแบบนี้ ลุงธัช จะจับคู่ชุดให้น้อยที่สุดนะครับมาลุงธัชพันธงเลยครับ ก็จะมี4994 4004นะครับ4004 5995 5005โอ้ตัวเด่นเยอะจังเลยวันนี้พี่น้องครับ มันตัดไม่ลงพี่น้องวันนี้ ทุกเที่ยวลุงธัชแต่ตัด4ตัวนี้มันไป6ตัวแล้วยังไม่หมดเลยลุงธัชพอแค่นี้ดีกว่า เพราะมันจะเยอะเกินไปครับตัวเด่น ถ้าตามที่จริงมันยังมีอีกนะพี่น้องครับมันยังมี5005แล้วก็ เป็น41ก็สวยมาในชนเลขเด่นในนี้ แต่ไม่เข้าในนี้41มี4004คงจะพอแค่นี้แหละพี่น้องครับอ่ะ49เชื่อม49ได้49ตัวนี้ นี่นะ พี่น้องชอบตัวไหนก็จิ้มตัวนั้นแหละครับ เพราะลุงธัชชี้ ไปทีไรก็ไม่ถูกจะไปถูกตัวรองทุกเที่ยวพี่น้องคงจะเห็นแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของลุงธัชว่าคิดว่ามันจะมา เหลือ41กับ1 41กับ51ไว้ หรือมันจะมาโผล่2ตัวนี้พี่น้องครับ มาในส่วนของล่างพี่น้องครับ ส่วนของล่างอันนี้ลืมทัดให้วิ่งก่อนนะ โอ้เป็นเหลือชุดโต๊ดอีกพี่น้องครับเป็นชุดโต๊ดนะครับ ชุดโต๊ด ชุดโต๊ดนะครับลุงธัชให้640 640 640 249 249 249เดี๋ยวลุงทัศน์จะวางไว้ให้สัก6ตัวนะพี่น้องครับสำหรับคู่โจทย์คู่โต๊ดแล้วก็6 640เหลือ649 649 204 345 506ตัวหนึ่งพี่น้องครับ506แล้วก็298นี่นะครับเชื่อม298ได้มีแค่นี้พี่น้องครับในส่วนของตัววิ่งก็วิ่ง0นะครับวิ่ง0วิ่ง0ลอง9ครับ ตัวรองเป็น9นะครับ มาในส่วนของล่างพี่น้องครับทีนี้ อย่าลืมนะครับบนออกล่างล่างออกบนได้นะพี่น้องครับอย่าลืมจุดนี้นะครับ เลขฮานอยจะไปแปลกๆจะไม่เหมือนเลขไทยเรานะครับส่วนเลขล่าง ลุงทัศน์ให้วิ่ง8เลยครับ วิ่ง8ลอง7ครับ7 8 9ก็ตัวนี้แหละตัวที่ลุงทัศน์เขียน ในตารางแหละพี่น้องครับ7 8 9 มาลุงทัศน์ใส่คู่ชุดให้นะครับ73 37 74 47 75 57 75 57โอ้ยตัวยุ่งผมขึ้นมากวนอีกแล้วพี่น้องครับครับปู่ทำก่อนลูกแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ครับผมครับครับครับลูกเบาๆก่อนครับ แล้วก็83 83 38 84 48 85 58ครับ มาลุงทัศน์ขอวางเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาพี่น้องครับ84 48 74 47พี่น้องครับวิ่ง7ลอง8นะครับ เลขที่ขาดไม่ได้นะครับ2098นะ ที่ขาดไม่ได้เป็นเลขเด่น2098นะครับ2098เลขวิ่งลุงทัศน์ชี้ไปที่8กับ7ครับคู่ชุดให้74 47 84 48พี่น้องครับงวดนี้ ส่วนบนให้วิ่ง0ลอง9นะครับ จะเด่นบนจะเด่นอยู่3ตัวคาดว่าจะไม่ผิดคือ901นะ ส่วนบน ส่วนล่างครับล่างก็789ไม่น่าจะพลาดครับแต่ลุงทัศน์ชี้ไปที่8กับ7มี9ตัวหนึ่งนะ แต่ลุงทัศน์ตัดออกก็จะมาเน้นที่7กับ8แทนนะครับ ถ้า7กับ8ก็ลุงทัศน์วางไป4 7 7 4แต่ถ้า มาชนเลขที่ขาดไม่ได้คือ8มันจะเหลือ8 4 4 8เองนะพี่น้องครับทีนี้ มันจะเหลือแค่2หางนะ นี่นะครับ มันจะเหลืออยู่แค่นี้พี่น้องครับถ้ามาชนเลขที่ขาดไม่ได้ของลุงทัศน์ เอาตามนี้กันแล้วกันพี่น้องครับถ้า มองไปหลายตัวมันก็กลายเป็นหลายหางเกินไปเนาะ ตามที่จริงมันก็มี4 3 4 5นั่นแหละแต่ลุงทัศน์ไม่ได้เขียนลง ลุงทัศน์ก็จะคัดเอา4กับ5มาชนในชุดนี้ พอมาชนในชุดนี้ก็จะมี8 4 4 8 8 5 5 8ลุงทัศน์ไม่ได้วงไว้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สูตรนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับลุงทัศน์สไลด์ให้ดูอีกรอบนะครับบนให้วิ่งไปที่0รอง9ล่างวิ่งมาที่8รอง7นี่นะครับ8รอง7นะ ส่วนเลขที่ขาดไม่ได้บน2890มันก็ตัวเดียวกับเลขล่างเหมือนกันนะพี่น้องครับ2098บนลุงทัศน์ชี้ไปที่0 4 4 0 5 9 9 5 5 0 0 5 4 9 9 4ส่วนล่าง เน้นที่8กับ4ครับ4884ลองลงมา4774ก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นชุดโต๊ด ก็ตามนี้นะครับ มาครับถ้าผิดพลาดประการใดลุงทัศน์ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงพอแค่นี้สวัสดีนะครับ